ยกมือบรรจงและขึ้นตรงเนื้อหัวฟากเนื้อฟากตัวผมลูกหลานเจ้าปักใต้ สำเนียงบ้านชานฟังแล้วมันแข็งแข็งก็ภาษาทองแดง แข็งแข็งแต่จริงใจ
สวัสดีครับมาเจอกันอีกครั้งกับกับผมช่างเชษฐ์สงขลาและช่องนายช่างฟาร์มนกนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนมากๆเลยครับผมต้องเติมน้ำนกวันละสองครั้งสามครั้งนะครับโดยเฉพาะนกขุนทองเนี่ยเขาชอบเล่นน้ำมากๆนะครับ พอเข้าช่วงเดือนเมษาช่วงเดือนพฤษภาช่วงนี้นะโอ้โหนกกินน้ำเยอะมากๆนะครับและที่สำคัญเขาต้องการที่จะเล่นน้ำด้วยพอเล่นน้ำเสร็จทีนี้เราไม่ได้เปลี่ยนพอไม่ได้เปลี่ยนก็อดน้ำนะครับ และวันนี้ผมมาแนะนำอีกหนึ่งเคล็ดลับนะครับเคล็ดลับดับร้อนสำหรับนกขุนทองนะครับนั่นก็คือนี่ครับแก้วมังกรครับแก้วมังกรนะครับผมไปได้แก้วมังกรจากตลาดมาก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้วฮะแม่ค้าก็ขายมาถูกๆนะครับวันนี้ผมจะเอาแก้วมังกรให้นกกินนะครับ นกขุนทองกินแก้วมังกรได้นะฮะหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันกินได้หรือเปล่าวะเชษมันทำยังไงให้นกกินวะอะไรแบบนี้นะฮะวันนี้ผมจะมา สาธิตวิธีเอาแก้วขุน แก้วมังกรให้นกขุนทองกินนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเราจะทำอย่างไรนะครับเบื้องต้นเนี่ยผมจะผ่าแก้วมังกรนะครับผ่าเป็นครึ่งเลยครับง่ายๆนะแล้วก็ใส่ให้นกกินครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเจ้าขุนทองจะกินไหมจะชอบแก้วมังกรไหมนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ อ่ะไปครับผมผ่าแก้วมังกรมาแล้วนะครับผ่าง่ายๆแบบนี้เลยนะครับผ่าแบบนี้เลยตอนนี้ผมผ่ามาแล้วเดี๋ยวเราเอาไปใส่ให้นกขุนทองกินกันและเราไปดูกันครับว่านกขุนทองกินหรือเปล่าจะชอบแก้วมังกรหรือเปล่าไปครับไปดูกัน อ่ะไปครับผมผ่าแก้วมังกรมาแล้วนะครับผ่าง่ายๆแบบนี้เลยนะครับผ่าแบบนี้เลยตอนนี้ผมผ่ามาแล้วเดี๋ยวเราเอาไปใส่ให้นกขุนทองกินกันและเราไปดูกันครับว่านกขุนทองกินหรือเปล่าจะชอบแก้วมังกรหรือเปล่าไปครับไปดูกัน อ่ะผ่ามาแล้ว ใส่เลยครับง่ายๆครับ ไม่ต้องพิถีพิถันอะไรครับ ใส่เข้าไป เหนือแก้วมังกรลูก ใส่เข้าไปครับ น้ำแห้งเลยครับเดี๋ยวจะเติมน้ำ กินก่อนมาลูกมามา แก้ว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 เงิน อ่ะดูดิ ชอบใจใหญ่เลยครับ ชอบใจเลยจะแก้วเงินกินใหญ่เลย กินทุกตัวครับแก้วมังกรชอบใจกันทุกตัวเลยครับ ลูกมัน ครับและก็จบลงสำหรับคลิปแก้วมังกรนะครับก็คงจะหายสงสัยนะครับคงจะคลายข้อกังขากับพี่ๆหลายๆคนที่สงสัยว่านกขุนทองกินแก้วมังกรได้หรือเปล่า นะครับชุดโน้นได้เห็นกันแล้วครับว่ากินกันอย่างอร่อยอร่อยตรงนี้ยังเหลืออีกชุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ให้นกขุนทอง ชุดที่เหลือตรงนี้กินกันครับและเราก็ จบคลิปกันไปด้วยความอร่อยอร่อยของนกขุนทองกับแก้วมังกรในช่วงหน้าร้อนนะครับ หลังจากนี้ถ้าจะมี เรื่องราวอะไรที่ทุกท่านสงสัยก็สามารถที่จะสอบถามกันมาได้นะครับและถ้ามีโอกาสดีๆผมว่างๆก็จะทำคลิปแบบนี้ให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ ฝากทุกท่านติดตามกับผมด้วยนะครับทางช่องนายช่างฟาร์มนก และก็เพจ Facebook นะครับเพจ Facebook นายช่างฟาร์มนะครับแล้วก็เพจส่วนตัวนายช่างฟาร์มนกและก็ ซี เค ไทยฟาร์มนะครับและก็สามารถ add ไลน์มาคุยกันได้ในทุกๆเรื่องนะครับไม่ต้องกังวลครับว่าท่านจะซื้อนกของผมหรือเปล่าขอแค่ท่านสงสัย ท่านสามารถถามผมได้ทุกเรื่องนะครับให้คิดว่าเราเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนกันนะครับสำหรับวันนี้ขอจบคลิปนี้ด้วยความอร่อยอร่อยของ แก้วมังกรนะครับ
เนียงบานชานฟังแล้วมันแข็งแข็งโกภาษาทองแดง แข็งแข็งแต่จริงใจ ลูกเรียงลูกต่อปักนอตินตายทรงกลิ่นไผ่ไกล ให้เป็นที่ขับขาน น้ำเคยบูดู ร้อยจานร้อยจาน
ท้ายมันก่อนเลยครับ
สืบสานยาวนาน นั่งตะลุงมโนรา มีด้วยกันละสิบสี่จังหวัด ตั้ง